เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงนักแสดงนะครับผมว่ามีใครเล่นบ้างในเรื่องนี้นะครับ คนแรกนะครับผมพระเอกของเรานั่นคือไมค์พิรัชต์รับบทเป็นลีโอ ซึ่งลีโอนะครับเขาจะมี character เป็นหนุ่มหัวร้อน นางเอกของเรื่องนั่นคือนิ้งชัญญา รับบทเป็นเฟรม เธอเป็นยูทูบเบอร์ที่ร่วมทำงานกับพี่ชายของเธอ ที่รับบทโดยเบนจามินโจเซฟ ฟิลที่เป็นยูทูบเบอร์ร่วมกับน้องสาวนะครับ นักแสดงคนต่อไปเบส ชนิดาภา รับบทเป็นเมย์หัวหน้าพยาบาลประจำโรงแรม กวางเดอะเฟส รับบทเป็นแคท พยาบาลที่เพิ่งเข้ามาทำงานใหม่ อันดากุลธิรา รับบทเป็นรีน่า น้องสาวจอมซนของลีโอ ปรเมศน้อยอ่ำ รับบทเป็นพ่อของลีโอและลีน่า ซึ่งเขานั้นเป็นใบ้อยู่ด้วยนะครับ ส่วนคนสุดท้ายนั่นคือคุณเดวิด อัศวนนท์ รับบทเป็นเจ้าของโรงแรม ถ้าจะให้พูดถึงหนังตะขาบของไทยนะครับผม ในอดีตเนี่ยเราก็คงจะเคยดูแบบพวกแนวละครทายาทอสูรอะไรประมาณนี้นะครับ ที่ว่าสามารถปล่อยตะขาบเข้าปากคนได้ เพื่อสืบทอดทายาทอสูรอะไรประมาณนั้น ซึ่งเรื่องนี้จะว่าไปมันก็แอบคล้ายอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะแตกต่างกันตรงที่ว่าตะขาบเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นตะขาบยักษ์ แล้วก็ไม่ใช่เรื่องผีนะครับผม จะเป็นออกแนวอสุรกายอะไรประมาณนั้น หรือถ้าจะให้พูดถึงว่าหนังแนวผจญภัยก็จะมีเรื่องดงพญาไฟนะครับ ที่ในตัวละครเนี่ยจะต้องเข้าไปในป่า แล้วก็ไปตกหลุมตะขาบ แต่นั่นก็เป็นเพียงแค่ตะขาบตัวเล็กๆใช่ไหมครับ ซึ่งก็แตกต่างจากเรื่องนี้ ก่อนที่ผมจะไปรีวิวนะครับ ผมจะขอพูดถึงเรื่องย่อ แล้วก็จะมีการแอบสปอยบางส่วนให้ทุกคนได้รับฟังกันก่อนที่จะไปพูดถึงว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง และมีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะครับ เมื่อที่กักตัวกลายเป็นที่ฟักตัวของพวกมัน สถานที่ที่คุณคิดว่าปลอดภัยที่สุด กลับเป็นที่ที่อันตรายที่สุด เพราะมันกำลังคืบคลานออกมา เรื่องราวของการกักตัวของคนกลุ่มหนึ่ง ในยุคแห่งวิกฤตโควิดโรคระบาด ไม่เพียงทำให้วิถีชีวิตนั้นเปลี่ยนไป แต่หายนะครั้งใหม่กำลังจะคลืบคลานโดยที่ไม่มีใครรู้ตัว ผู้ที่เดินทางเข้ามาจากต่างประเทศจำเป็นต้องกักตัว อยู่ในสถานที่ที่กักตัวที่รัฐบาลนั้นเป็นคนจัดหาเอาไว้ให้ เป็นระยะเวลา สิบสี่ วันนำพายูทูบเบอร์สองพี่น้อง ฟิล และน้องสาวที่มีชื่อว่าเฟรม ต้องมาพักที่เดียวกันกับครอบครัวของลีโอ หนุ่มหัวร้อน กับน้องสาวจอมซนที่มีชื่อว่าลีน่า และพ่อที่เป็นใบ้ ทั้งห้าคน ต้องโดนแยกห้องพักกักตัวอยู่ในโรงแรมสีจันเพนเป็นเวลา สิบสี่ วัน แต่ไม่ทันพ้นข้ามคืน เหตุการณ์ผิดปกติก็เริ่มเกิดขึ้นอย่างปริศนา เมื่อสัตว์ร้อยขาได้ย่างก้าวเข้ามา ค่อยๆยึดร่างผู้คนในโรงแรม และนี่คือเรื่องราวลึกลับที่เกิดขึ้นภายในสถานที่กักตัว กับการเผชิญฝูงสัตว์ประหลาดในตำนานตัวใหม่อย่างตะขาบยักษ์ หรือที่เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าตะบองพรำ ตะขาบยักษ์ในตำนานไทยที่มีความยาวกว่า สิบแปด เมตร เรื่องราวความสยองจึงเริ่มต้นขึ้นที่โรงแรมแห่งนี้ ทางรอดทางเดียวคือต้องไขปริศนาว่าใคร คือผู้แอบแฝง ห้ามออกจากห้อง ล็อกประตูหน้าต่างให้ดี พวกมันกำลังจะออกล่า นี่เป็นเรื่องย่อของภาพยนตร์บางส่วนนะครับผม หลังจากนี้ผมจะขอรีวิวตามความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ถ้าไม่ตรงกับความคิดเห็นของทุกคนที่ไปดูมาแล้ว ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับผมส่วนตัวของผมเนี่ยผมคิดว่าเขาทำออกมาได้ดีประมาณนึงนะครับ ถือว่ามีความกล้าในการที่หยิบเรื่องนี้เนี่ยมาสร้างขึ้นมานะครับ แล้วก็เนื้อหาของเรื่องเนี่ยอาจจะดีกว่าหลายๆเรื่องที่เขาเคยสร้างมาด้วยซ้ำสำหรับค่ายนี้นะครับเนื้อหาของเรื่องเนี่ยค่อนข้างโอเค จากการปูเรื่องตั้งแต่เริ่มต้น มันทำให้เราเนี่ยร่วมลุ้นไปกับในทุกๆตัวละครนะครับผม ซึ่งในตอนที่เราลุ้นเนี่ยมันทำให้เราจินตนาการและคิดว่ามันจะพาอารมณ์ของเราเนี่ยไปให้สุดในถึงที่สุดใช่ไหมครับ แต่ว่าสำหรับตัวผมแล้วผมรู้สึกว่ามันสุดได้กว่านี้อีก และในตอนจบเนี่ยก็มีการหักมุมให้เราเนี่ยคิดวิเคราะห์ไปเองว่า เอ๊ะ ตะขาบเนี่ยมันตายจริงๆหรือไม่ อันนี้ทุกคนเนี่ยต้องไปรอดูกันเอาเองนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับผมสิ่งที่ผมชอบมากที่สุดของเรื่องนี้ก็คือการปูเรื่อง แล้วก็ฉากดราม่าที่ทำให้อินมากๆ อาจจะเป็นเพราะว่าตัวของนักแสดงแต่ละคนเนี่ยฝีมือค่อนข้างดีแล้วก็เหมาะกับบทแล้วนะครับ ผมให้คะแนนความลุ้นแล้วก็ความระทึกขวัญเลยนะครับ ส่วนเรื่อง ซี จี เนี่ยค่อนข้างโอเค แต่จะมีบางฉากที่ลอยจนเห็นได้ชัดนะครับ และอย่างที่เรื่องย่อได้บอกนะครับผมว่าตะขาบเนี่ยสามารถเข้าสิงร่างของคนได้ อันนี้สำหรับตัวผมยังรู้สึกว่าที่ตะขาบเนี่ยได้สิงร่างของคนเข้าไปนะครับผม คนเหล่านั้นก็ต้องผิดปกติสำหรับตัวผมเนี่ยยังไม่ค่อยอินกับฉากพวกนี้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าดูมันเหมือนไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่ มันทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนคนที่พยายามเดินแปลกๆอยู่นะฮะ มันยังไม่เหมือนว่าเอ๊ะเขาถูกตะขาบสิงจริงๆอะไรประมาณนั้น อันนี้สำหรับที่ผมคิดว่ามันแปลกนะ แต่ส่วนอื่นอย่างที่บอกครับ ทั้งเนื้อหาการดำเนินเรื่องฉากที่ให้เราเนี่ยลุ้นไปตามๆหนังเนี่ยค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวแล้วพวกคุณล่ะครับผมไปดูเรื่องนี้พวกคุณให้กี่คะแนนก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับ เดี๋ยวผมจะไปขอพูดถึงตำนานของตะบองพำกันก่อนดีกว่า ว่าตะขาบตัวนี้เนี่ยมันเป็นตำนานที่เคยเกิดขึ้นจริงยังไงนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะขอมาอธิบายเกี่ยวกับ character ของนักแสดงแต่ละคนว่าเขานั้นเล่นเป็นใครอะไรยังไงกันบ้างนะครับผม เดี๋ยวอันนั้นจะไปเจาะลึกกันนะครับ ตะขาบตะบองพำนะครับหรือที่ใครๆเขาเรียกว่าตะขาบยักษ์นะครับ เคยมีข่าวแล้วก็มีเรื่องเล่านะครับผมตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าแล้วซึ่งต้องเรียกว่าเป็นสัตว์สยองในตำนานของไทยเลยก็ว่าได้นะครับ ตะขาบยักษ์ที่เขาว่ากันว่าเนี่ยเป็นตะขาบที่มีลำตัวขนาดใหญ่มากๆ แค่ปล้องเดียวนะครับ มันใหญ่เท่ากับกระด้งเลย ซึ่งก็คิดดูนะฮะ กระด้งเนี่ยมันใหญ่มากๆ และก็ยาวกว่า สิบแปด เมตร มีขาเป็นร้อยขา เวลามันเดินเสียดสีกันนะครับ เสียงมันจะเหมือนเสียงฝนตก และมันก็กินช้างเป็นอาหารด้วย ซึ่งตะบองพำนะครับ ได้สูญพันธุ์ไปตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าแล้วนะครับ ซึ่งแต่ปัจจุบันเนี่ยมันยังมีอยู่จริง และมันกินช้างเป็นอาหาร โอ้โห ผมไม่อยากจะพูดถึงเลยว่ามนุษย์เนี่ยจะอยู่บนโลกนี้ได้ยังไงเนี่ย ถ้ามันยังมีอยู่บนโลกใบนี้จริงๆนะครับ โอเค หลังจากนี้เดี๋ยวผมจะไปขอเจาะลึก character ของตัวละครแต่ละตัวนะครับผม ว่าเขาเนี่ยเป็นใครและมีจุดสำคัญยังไงของเรื่องนะครับ คนแรกของเราพระเอกของเรื่องนะครับ ไมค์พิรัชต์รับบทเป็นลีโอ ชายหนุ่มที่มี character หัวร้อนนะครับ แล้วก็มีปมอยู่ในใจ ซึ่งอาการหัวร้อนของเขาเนี่ยเขาไม่ใช่เพียงแค่คนที่ค่อนข้างที่หงุดหงิดนะครับด้วยความที่ว่าปมของเขาในตอนเด็กนะครับมันทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นคนแบบนี้และที่เขาหัวร้อนง่ายเพราะปัญหาเรื่องเคมีในสมองของเขาด้วยนะครับลีโอเนี่ยเขาเป็นถึงนักกีฬาเทควันโดนะครับคนต่อไปนะครับนิ้งชัญญารับบทเป็นเฟรมซึ่งเฟรมเธอเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับที่มักจะไปพักตามโรงแรมต่างๆแล้วก็รีวิวสถานที่เหล่านั้นนะครับผมซึ่งเขาเนี่ยมีชื่อเสียงพอสมควรแต่ว่าเฟรมเนี่ยเธอจะมีโรคประจำตัวบางอย่างนะครับและความสามารถพิเศษของเธอเธอจะสามารถทนต่อสัตว์มีพิษได้นะครับเฟรมเธอมีพี่ชายที่มีชื่อว่าฟิลนะครับรับบทโดยเบนจามินโจเซฟซึ่งฟิลเขาจะทำหน้าที่เป็นตากล้องนะครับที่สลับกันถ่ายกับเฟรมน้องสาวของเขาเป็นยูทูบเบอร์นะครับฟิลเนี่ยเขาจะเป็นพี่ชายที่รักน้องสาวแล้วก็ห่วงน้องสาวมากๆด้วยความที่ว่าเฟรมเนี่ยเธอมีโรคประจำตัวนะครับฟิลเนี่ยก็เลยต้องห่วงน้องสาวเป็นพิเศษนักแสดงคนต่อไปนะครับนั่นคือเบสชนิดาภารับบทเป็นเมย์หัวหน้าพยาบาลประจำโรงแรมเธอเป็นคนจิตใจดีชอบช่วยเหลือผู้อื่นแต่ด้วยความที่ว่าฐานะของเธอเนี่ยอาจจะไม่ได้ค่อยร่ำรวยเท่าไหร่นะครับเธอจึงยอมทำทุกอย่างเพื่อให้เธอนั้นไม่ถูกไล่ออกจากงานพยาบาลของเธอนะครับส่วนคนต่อไปกวางเดอะเฟสรับบทเป็นแคทพยาบาลรุ่นใหม่ที่เพิ่งเข้ามาทำงานที่นี่ได้ไม่นานเธอเป็นสาวหน้าตาสะสวยใช้เสน่ห์เพื่อแลกทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอนั้นต้องการเธอจะเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างกล้าได้กล้าเสียนะครับและในแววตาที่เธอมองผู้คนนะครับมันเหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่ในใจเธอตลอดกุลธิรารับบทเป็นลีน่าน้องสาวจอมซนของลีโอนะครับเธอกับลีโอกำพร้าแม่มาตั้งเด็กๆตัวของลีน่าเนี่ยเธอเป็นคนที่อ่อนไหวง่ายขี้กลัวและในเรื่องนะครับเธอแทบจะเป็นคนเดียวเลยที่รู้เรื่องราวของตะบองพามก่อนคนอื่นนะครับเพราะเธอได้เห็นผ่านโลกโซเชียลมาและเธอก็ได้เจอกับเหตุการณ์ที่มันสยดสยองจนทำให้เด็กสาวจอมซนคนนี้เนี่ยเปลี่ยนเป็นคนละคนกันเลยทีเดียวนักแสดงคนต่อไปคุณปรเมศน้อยอ่ำรับบทเป็นพ่อของลีโอแล้วก็ลีน่าซึ่งตัวของเขานั้นเป็นใบ้นะครับผมไม่สามารถพูดได้จะสื่อสารกับลูกสาวแล้วก็ลูกชายเนี่ยด้วยภาษามือเขาเป็นพ่อที่เสียสละมากๆแต่เรื่องราวในอดีตนะครับทำให้ลีโอลูกชายของตัวเองเนี่ยไม่ชอบพ่อคนนี้มากๆเลยนะครับซึ่ง character ของพ่อเขาจะเป็นคนที่รักลูกมากๆยอมเพื่อลูกทุกอย่างเพราะเขาต้องดูแลลูกๆแทนแม่ที่จากไปนั่นเองนักแสดงคนสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงนั่นคือคุณเดวิดอัศวนนท์รับบทเป็นประวิตรนะครับเจ้าของโรงแรมแห่งนี้ตัวของประวิตรนะครับเขาจะเป็นคนที่เห็นแก่ตัวมากๆเขายอมทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้โรงแรมของเขาได้อยู่ต่อไปไม่ยอมให้อะไรมาทำให้โรงแรมของเขานั้นเสียชื่อเสียงนะครับต่อให้มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นในโรงแรมของเขาเขาพร้อมจะปิดบังมันเพื่อไม่ให้ทุกคนรู้ทำให้การช่วยเหลือของทุกคนที่ตกอยู่ในอันตรายเนี่ยมันค่อนข้างเป็นไปได้ยากมากๆและสิ่งที่ผมจะไม่พูดไม่ได้เลยเนี่ยคือตะขาบยักษ์อย่างตะบองพัมนะครับซึ่งความสามารถพิเศษของตะบองพัมนะครับหรือตะขาบยักษ์ที่เราได้เห็นในตัวอย่างนะครับมันเนี่ยสามารถขยายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็วมากๆและพวกมันก็แพร่พันธุ์ได้อย่างรวดเร็วจากสัตว์ที่ไม่มีใครคิดว่ามันจะมีอยู่จริง ณตอนนี้นะครับพวกมันได้บุกเข้ายึดโรงแรมสีจันเพนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ออกลูกออกหลานเนี่ยโยเยะเต็มโรงแรมไปหมดส่วนคนที่ต้องเข้ามากักตัวในโรงแรมแห่งนี้นะครับก็ต้องพลอยกลายเป็นเหยื่ออันโอชาของพวกมันไปด้วยนะครับนอกเหนือจากที่มันเนี่ยสามารถขยายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็วแล้วก็จำนวนมากแล้วพละกำลังของมันเนี่ยก็มหาศาลเป็นอย่างมากนอกเหนือจากนั้นมันยังสามารถเข้าสิงร่างของมนุษย์ได้อีกด้วยนะครับการที่มันเนี่ยสามารถเข้าสิงร่างของมนุษย์ได้จะทำให้มันนั้นมีอายุยืนยาวต่อไปเรื่อยๆนะครับแต่สิ่งที่มันต้องการมากที่สุดก็คือร่างของใครบางคนที่ทำให้มันได้อยู่ต่อไปอีกนานแสนนานซึ่งมันกำลังตามหาคนคนนั้นอยู่จุดเริ่มต้นของตะขาบยักษ์นะครับมันเนี่ยอาศัยอยู่ในป่าลึกแน่นอนว่ามันต้องออกมาจากป่าอยู่แล้วนะครับซึ่งพวกมันเนี่ยเฝ้ารอคอยมานานแสนนานที่จะออกสู่โลกภายนอกเพื่อขยายเผ่าพันธุ์นะครับและความสามารถพิเศษของมันอีกอย่างหนึ่งนอกเหนือจากที่มันเป็นตะขาบยักษ์ที่สามารถจัดการกับพวกมนุษย์ได้อย่างง่ายดายแล้วเวลามันเข้าสิงร่างของมนุษย์นะครับร่างกายของมนุษย์เนี่ยก็สามารถยืดหยุ่นได้ราวกับว่ามีผีตะขาบสิงอยู่อีกด้วยนะครับอ่ะอันนี้ถือว่าผมเนี่ยสปอยไปประมาณหนึ่งแล้วนะครับส่วนเนื้อหาทั้งหมดเนี่ยจะเป็นอย่างไรทุกคนสามารถเข้าไปดูกันได้ในโรงภาพยนตร์เริ่มเข้าฉายตั้งแต่วันที่หกตุลาคมนี้แล้วนะครับถ้าทุกคนเคยไปดูภาพยนตร์ของค่ายนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นก่อนหน้านี้เนี่ยที่หลายๆคนอาจจะยังไม่ประทับใจตั้งแต่ไลโอไอแย่ยักษ์หรือแม้คืนมีค่าผมแนะนำให้ไปดูเรื่องนี้นะครับผมถือว่าคุ้มค่าตั๋วกว่าสองเรื่องแรกอย่างแน่นอนยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับค่ายหนังไทยพัฒนาฝีมือการทำภาพยนตร์เนี่ยต่อไปเรื่อยๆนะครับผมอย่าลืมไปลองรับชมและร่วมลุ้นไปด้วยกันนะครับเนื้อหาในคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใดและถ้าผมพูดไปเนี่ยไม่ตรงกับความคิดเห็นของทุกคนก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กันด้วยและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
ลวงหลอกลวงหลอกและไม่จำเป็นต้องแสดงดอกดูออกไอ้คำว่ารักที่เธอบอกเธอหลอกหลอกให้ฉันเชื่อในเธอแต่สุดท้ายเธอก็ไป